สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1พฤศจิกายน 2568 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคมในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดตามราศีเกิดนะครับแต่เราจะมาเริ่มต้นกันกับคนที่เกิดราศีธนูก่อนเป็นอันดับแรกราศีธนูในรอบปักนี้จะอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่3นะครับก็ต้องบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับต้องบอกว่ามีเรื่องราวทั้งการงานทั้งการเงินที่ค่อนข้างที่จะบริบูรณ์แต่ก็อยู่ในกลุ่มอันดับที่3นะครับก็ยังไม่ได้ขึ้นอันดับที่1ราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่16ธันวาคมถึง15มกราคมสำหรับท่านใดนะครับที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนูก็สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าผมทำนายดวงชะตาแบบรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับมหาเฮงอันดับที่3ราศีธนูฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตรงนี้สามารถที่จะ add ID Line เข้ามาได้เลยรวมถึงต้องการอยากจะสนับสนุนช่องพร้อมทั้งสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันก็สามารถที่จะสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลย เรามาเริ่มต้นการกับราศีธนูมหาเฮงอันดับที่3ประจำวันที่1พฤศจิกายน 2568 ว่ากันด้วยเรื่องของการงานก่อนในรอบปักนี้โดดเด่นกับท่านที่ทำธุรกิจประเภท Import Export งานด้านการส่งออกไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับอาหารทะเลหรือสินค้าพวกเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกงานที่เกี่ยวข้องกับพวกยวดยานพาหนะที่นำอะไหล่หรือว่าสินค้ามาจากต่างประเทศแล้วเข้ามาขายในไทยก็ต้องเรียนว่าอาชีพประเภทนี้ธุรกิจประเภทนี้ในรอบปักนี้ค่อนข้างที่จะไปได้ในทิศทางที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูส่วนคนที่ทำงานประจำรอบปักนี้ดวงการงานของคุณมีเกณฑ์โยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับขยายงานมากขึ้นเยอะขึ้นรับผิดชอบมากขึ้นต้องใช้ความสามารถต้องใช้วิจารณญาณที่เรามีอยู่คิดและทบทวนเรื่องของการงานก่อนจะทำอะไรลงไปด้วยเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบค่อนข้างที่จะมากยิ่งขึ้นนั่นบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงคือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคนราศีธนูนั่นเองโดยเฉพาะในกลุ่มงานข้าราชการรอบบักนี้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆบางคนจากตำแหน่งเล็กๆก็กลายขึ้นมาเป็นตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหรืออาจจะมีการโยกย้ายไปอยู่ยังสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยซึ่งก็ต้องเรียนว่าในสายงานของราชการรอบปักนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นหากคุณเป็นคนมีฝีมือมีความรู้ความสามารถคุณรับรองได้เลยว่าคุณจะไปอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆสำหรับท่านที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วไปทำงานกินเงินเดือนค่าแรงรายวันงานออฟฟิศงานเกษตรกรขับรถขับรา รอบปักนี้คนราศีธนูดวงงานของคุณงานหนักงานเยอะแต่คุณผ่านได้แล้วที่สำคัญที่สุดเหนืออื่นใดคือตรงนี้มันจะกลายเป็นเสมือนหนึ่งตัวที่จะบอกว่าในอนาคตจากนี้ไปคุณจะมีตำแหน่งที่ดีหรือตำแหน่งที่แย่ลงก็อยู่ที่ความสามารถในคราวครั้งนี้เพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าคนราศีธนูทำงานให้เต็มที่ ในส่วนของเรื่องอุปสรรคปัญหาของคนราศีธนูคือ 1 เรื่องงานหนักและก็เหนื่อยเจอเทคโนโลยีที่มันใหม่มากๆจนในบางครั้งเราไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือทำมันได้ถูกต้องก็จะต้องหาวิศวกรที่เขาเก่งหรือหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือหาคนที่เขารู้มาช่วยเหลือจึงจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นทางด้านความรักคนราศีธนูรอบปักนี้เรียนเลยว่าคุณอาจจะไม่ได้ซีเรียสกับความรักและคุณก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับความรักสักเท่าไหร่แต่ครอบครัวของคุณมั่นคงบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่มีปัญหาในกรณีถ้าเป็นคนโสดก็มีการพูดคุยกันตามปกติเจอกันในสายงานทักทายกันตามปกติแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น เพราะหามยามร้ายอุบัติเหตุต่างๆราศีธนูรอบปักนี้วางใจได้ไม่มีอะไรต้องห่วงมีอย่างเดียวคนราศีธนูต้องระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจในเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มผู้บริหารหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองถ้าอยู่ในกลุ่มราศีธนูคุณจะต้องใช้พระเดชพระคุณให้มันคุ้มค่าให้มันใช้ให้เป็นอย่าใช้แต่พระเดชอย่างเดียวพระคุณของคุณก็ต้องมีด้วยมันจะทำให้ลูกน้องบริวารเขายำเกรงและก็พร้อมที่จะรับบัญชาทำตามคำสั่งของคุณนี่คือสิ่งที่คนราศีธนูจะต้องทำในรอบปักนี้สำหรับคนที่ทำงานทั่วๆไปรอบปักนี้ก็ไม่ได้มีปัญหางานเยอะงานมากแต่คุณสามารถทำผ่านได้สบายๆรวมถึงท่านที่เป็นนายช่างทั่วๆไปรอบปักนี้ต้องบอกว่าคุณกำลังจะมีโอกาสได้เริ่มต้น ในการทำเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆหรือว่ารื้อในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆจนทำให้คุณสามารถที่จะกลายเป็นนายช่างผู้เชี่ยวชาญชำนิชำนาญในอนาคตได้เพราะฉะนั้นหากแม้เจองานยากขอให้คนที่เป็นนายช่างลุยเต็มที่แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับเหล่านี้จะเป็นเรื่องราวของการงานเคราะห์หามยามร้ายอุบัติเหตุยังไม่ได้ปรากฏว่าจะมีเพราะนั้นทนราศีธนูก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิมไม่ต้องกังวลใจนะครับ คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินคนราศีธนูการเงินของคุณค่อนข้างที่จะมั่นคง เวลาที่คุณจะไปขออะไรก็ตามเกี่ยวข้องเรื่องของการเงินธนาคารสถาบันการเงินทั่วไปหรือว่าบริษัทนายทุนทั่วๆไปคนราศีธนูทำได้ไม่มีปัญหายิ่งถ้าใครกำลังจะซื้อที่ซื้อทางหรือขายที่ขายทางเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะเปิดที่เปิดทางให้คุณขายได้รวมถึงหากเป็นใครมีที่ดินอยู่แล้วต้องการอยากจะไปกู้เงินมาซื้อ ต้องการอยากจะกู้เงินมาสร้างบ้านบอกเลยว่าคุณสามารถยื่นเอกสารทำได้เลยและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนั่นบอกถึงการเงินในระบบชาวราศีธนูนั้นจัดเต็มโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าการเงินคนราศีธนูนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะบริบูรณ์แล้วก็สมบูรณ์มากๆกู้แบงก์กู้ธนาคารผ่านทำธุรกรรมทางการเงินไม่มีปัญหาแล้วที่สำคัญคุณยังมีโอกาสเพราะว่าในรอบปักนี้คนราศีธนูเนี่ยมีดวงที่จะต้องลงนามเซ็นเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทอง โดยทั่วๆไปก็ต้องบอกว่าเงินในระบบชาวราศีธนูนั้นเนี่ยถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนเงินนอกระบบเองก็ใช้ย่อยเช่นเดียวกันอย่างที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจว่ารอบปักนี้คนราศีธนูเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางจะดลบันดาลเรื่องของการเงินโชคลาภมาให้เพราะฉะนั้นกราบไหว้บูชาท่านให้ดีรับรองได้เลยว่าโชคก้อนใหญ่มาหาคุณแน่แม้จะอยู่ในอันดับที่3ก็ตามคนราศีธนูเนี่ยนะครับดาวการเงินโคจรอยู่ในทิศทางที่เป็นมงคลมากๆมีดวงชะตาที่จะมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จแต่ทั้งหมดทั้งมวลย่อมต้องอาศัยบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูลรวมถึงบุญเก่าบารมีเดิมที่คุณเคยทำไว้ในตั้งแต่ภพภูมิก่อนในรอบปักนี้คนราศีธนูแนะนำการทำบุญด้วยการสร้างเสนาสนะสงฆ์เพื่อเสริมดวงชะตาของตัวเองให้บริบูรณ์สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลรวมถึงบริจาคปัจจัยร่วมซื้อรถฉุกเฉินให้กับโรงพยาบาลต่างๆหรือว่ามูลนิธิทั่วๆไปที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งบุญที่คนราศีธนูจะต้องหมั่นพึงทำพึงสร้างก็คือไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาแล้วก็ทำบุญใส่บาตรอยู่เนืองๆบุญกุศลตรงนี้จะนำพาเรื่องราวดีๆมาหาคนราศีธนูแน่นอนเพราะฉะนั้นสบายใจได้เมื่อคนราศีธนูทำบุญสุนทานเรียบร้อยแล้วหากต้องการอยากไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบปักนี้มีทิศมงคลนำโชคอยู่2ทิศก็คือตะวันตกและทิศเหนือท่านใดที่อยู่ใน2ทิศนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทิศที่คุณอยู่ได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน2ทิศนี้แนะนำราศีธนูเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์หรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโตวัดม่วงหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อโตวัดป่าเรไรที่สุพรรณบุรีก็ได้เช่นเดียวกันจากนั้นก็จะเป็นองค์พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อทองคำวัดพิพัฒน์มงคลที่จังหวัดสุโขทัยหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อหยกเขียวที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็สุดแท้แต่ว่าเราสะดวกตรงไหนใกล้ตรงไหนราศีธนูก็แวะเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อคนราศีธนูทำบุญสุนทานแล้วสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้ก็มาดูกันว่าดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผิวขาวท้วมอายุไม่เกิน40ปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันออกนำโชคลาภการเงินมาให้กับคนราศีธนูเวลาเราจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับลอตเตอรี่แผงประจำก็ควรจะดูคนที่มีลักษณะแบบนี้รวมถึงวันที่เวลาแล้วก็ทิศทางด้วยสำหรับเลขมงคลนำโชคคนราศีธนูจะมาจากเลขของเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้บูชานั่นเองอยู่ในบริเวณบ้านของเราหรือเราอาจจะไปทำบุญแล้วก็ไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนแต่ถ้าไม่ได้ไปราศีธนูมีเลขมงคลนำโชคอยู่4ตัว0 1 3 4เป็นเลขมงคลนำโชค วันที่ที่เหมาะสมก็คือ24 25 27 29 31และก็วันที่1เวลา 11:14 น. 14:14 น. 16:44 น. 18:44 น.และเวลา 19:44 น.สถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคของคนราศีธนูก็คือหน้ากองสลากหน้าธนาคารหน้ากรมตำรวจหน้าค่ายทหารแหล่งพักรถปั๊มน้ำมันต่างๆแล้วก็ศูนย์ราชการทุกแห่งแต่ว่าเน้นที่หน้าโรงพักเป็นหลักจะดีมากๆ คนราศีธนูเนี่ยตามเกณฑ์ดวงชะตาถือว่ารอบปักนี้ดวงของคุณเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเปิดกว้างท่านพร้อมที่อยากจะสื่อสารกับคุณ เพราะฉะนั้นหากแม้นคุณหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาสามารถที่จะสื่อสารกับท่านได้ แล้วท่านก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ เวลาคุณมีเรื่องหนักใจ มีเรื่องไม่สบายใจอะไรต้องการให้ท่านช่วยเหลือเกื้อหนุน คุณสามารถบอกกล่าวกับท่านได้เลย แล้วรับรองได้เลยว่าสิ่งดีๆปรากฏเข้ามาแน่ๆ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคราศีธนูรอบปักนี้รางวัลที่ 4 ที่ 5 มีโอกาสถูกสูงมาก แล้วก็ 3 ตัวบนตรงๆด้วยนะครับแม้จะเป็นเลขอั้นก็ตามไม่ได้ใช่ปัญหาเพราะคุณถูกตรงๆรวมถึง 3 ตัวหลังแล้วก็ 2 ตัวล่างอันนี้มีโอกาสสูงมากๆนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละท่านถูกมากถูกน้อยอันนี้ผมเป็นแค่สื่อนำมาให้ได้รับชมกัน เหล่านี้เป็นการทำนายโดยชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับท่านที่เกิดในราศีธนูมหาเฮงอันดับที่ 3 ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนเอาละฮะก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้แอดเข้ามาเป็นเพื่อนสอบถามพูดคุยกันโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเจ้าของที่ดินแล้วอยากจะขายที่ขายทางแต่ยังขายไม่ได้สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเปิดดวงดูว่าติดอะไรแก้ไขอย่างไรนะครับรวมถึงท่านใดที่ต้องการอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถที่จะสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลย เอาละครับกับราศีธนูลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปมีความสุขมากๆสวัสดีครับ